มาเอาแล้วครับ รอบนี้นะ เดี๋ยวผมต้องเจอกับคุณนานินะฮะ ครับ คือบอกตรงๆว่าผมไม่ค่อยชอบคุณ
เฮ้ย
เพราะว่าจริงๆผมว่าถ้าสมมติบทคุณใน
ทำไมอ่ะ
F4 อ่ะถ้าไม่ใช่คุณอ่ะมันต้องเป็นผมแล้วล่ะ
เฮ้ยเขามาแย่งเหรอ
ใช่เพราะว่าเราหน้าตาแบบทรงเดียวกันไง
เฮ้ย
ดังนั้นแล้วอ่ะเกมนี้อ่ะผมไม่ออมมือให้คุณหรอกนะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมออมมือให้แล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เล่นก่อน
ทำอย่างนี้เขาอยากพี่เขาแบบว่า
ใช่
พี่ไม่เก่ง
ไอ้นานี่มึง โอ้ยมาพร้อม
ณนนท์เอี้ยวตัวกลับมายิงปิดเดียวก็หันกลับไปยิงรอบทิศทางแบบนี้แม่แสบจริงๆนะ หมุนไปหมุนมาเลโอก็คว้าการ์ดได้เลยครับถ้าเก็บการ์ดที่ว่าเด็ดแล้วนะครับยังไม่สู้ท่ายิงของณนนท์เลยครับไม่ต้องแกล้งพี่ๆเขาก็จะเก็บการ์ดไม่ได้อยู่แล้วเฮ้ย
เอาสีขาวเอาสีขาวสีแดงมาทำไมเอาเหรอ
และนานิตาลายคว้ามาได้แต่การ์ดสีแดงเลยครับส่วนเลโอก็โค้งอย่างนอบน้อมเก็บการ์ดรถโรงเรียนมาได้อีกหนึ่งใบครับ ดูเหมือนว่านานิเพิ่งจะรู้ตัวว่าคว้าการ์ดมาผิดใบนะครับรอบสองก็เลยคว้าการ์ดมาได้ถูกใบจนได้เลยครับณนนท์ก็ยังแสบไม่หยุดครับแม่ยิงการ์ดรัวๆสนุกเขาแหละ คนยิงมันคนเก็บก็มึนเลยครับแม่เห็นอย่างนี้เลโอยังคว้าการ์ดได้เรื่อยๆอยู่นะ รอบนี้ดูจะเหนื่อยครับวิ่งกันสุดๆถึงจะหอบไม่หยุดแต่เลโอก็เก็บไปได้ถึง4ใบนะครับต่างจากนานิที่ได้ไปแค่1ใบเท่านั้น
สุดยอดพี่ ผมบอกแล้วพี่ทำได้พี่เก่งที่สุดอยู่แล้ว
มึงไม่ได้บอกอะไรมึงด่ากูตะกี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ประสบการณ์เยอะกว่า ฝึกต่อไปฝึกต่อไป
ได้อย่างนี้ดิวะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวสักวันก็เป็นได้แบบเลโอ
เอาละครับรอบต่อไปนะครับคนที่เป็นคนยิงจะเป็นพี่เลโอนะครับส่วนคนที่แย่งนะครับก็คือเรนเจอร์มอนและเรนเจอร์อาร์มนะครับคุณว่ามีอะไรอยากฝากคุณอาร์มไว้สักนิดสักหน่อยไหมฮะ
ไม่รับฝากไม่ใช่ธนาคาร เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
คิดว่าถ้าจะสบายๆกินหมู
ได้ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นพอดี
ลอดวางขาไม่พอครับเลโอขอเพิ่ม step ให้ด้วยเลยครับโอ้โหถึงท่าจะใหญ่แค่ไหนนะครับก็ทำลายสมาธิอาร์มไม่ได้ครับแล้วก็คว้าการ์ดมาแล้วเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ส่วนมอนอาจจะมึนกับลีลาของเลโอเลยครับแม่ล้มไปแล้วก็อย่าล้มเลยนะรีบกลับขึ้นมายืนแล้ว อาร์มก็ยังถือคติเดิมครับตราบใดที่การ์ดยังไม่ตกพื้นก็ยังไม่ถอดใจเลยครับ และอาร์มก็คว้าไปได้อีกครับแม่เล่นเอามอนเนี่ยงงไปเลยครับเอ้าอย่ามัวแต่ดูเลโอเพลินเก็บการ์ดไปด้วยนะ ส่วนอาร์มก็ตามเก็บการ์ดไม่ปล่อยจริงๆครับโอ้โหยอมเขาเลยครับ
เหนื่อย
ไม่ใช่แค่มึงที่เหนื่อยกูเหนื่อยเหมือนกัน
อ่ะนั่นไงไม่เน้นแต้มแต่เน้นเต้นโอ้ยทุ่มสุดตัวกันจริงๆทั้งคนยิงคนเก็บนะครับแต่สเต็ปนี้ก็ทำให้ม่อนเก็บการ์ดใบแรกไปได้เลยนะครับแม่ อ่ะไม่ห้ามละยาวไปยาวไปจ้าพี่น้องจ้าดูสิใครจะเหนื่อยก่อนกัน คนเก็บเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับอยากถามว่าคนยิงเนี่ยเหนื่อยไหมดีกว่าครับ รอบนี้อาร์มเก็บไปได้ถึง4ใบต่างจากม่อนที่โดนลีลาสับขาหลอกของเลโอทำไปได้แค่1ใบเท่านั้นแหละครับ
รถโรงเรียน School Rangers.